ไป go เข้าฟางฟางข้าวครับ พี่ฟางอยู่ไหนลูก พี่ฟางอยู่ไหน
พี่โซเนล
อ๋อ พี่ฟางอยู่บ้าน พี่ฟางทำอะไร พี่ฟางเล่นเกมใช่ไหมอ่าฮะ แล้วหนูจะไปไหนลูก ฟางข้าวจะไปไหนหืมฝรั่งน้อยจะไปไหนครับลูก เอาไม่ตอบ โอ้ย แดดออกแต่เย็นนะ <laughs> เขามีใส่เสื้อป๊าป๊ามาตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> โอ้มา จับมือหมามีครับลูก go อ่ะหนูเดินไปก่อนนะอือฮึระวังรถนะ ระวังรถนะครับลูก
I want best.
อือฮึ No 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 เดินไปทางนู้นครับลูก ไปทางนู้น ไปทางนู้นอ่าฮะ ทางนี้ครับ
Stop
ครับ
Stop you.
ไป
What's
อืม Careful, hold my hand, hold my hand, please. มา หยุดก่อน หยุดครับลูกหยุด โอเค We go. Go. ครับ ไปทางนี้ลูก ทางนี้ครับลูก ทางนี้
My muscle never away.
โอเค มาโชว์อยู่นี่
My sword.
มาโชว์อยู่เนี่ย แล้วหนูจะถือทำไมหลายอันเล่าเอ้า วอปโป หาเดินแล้ว ทางนี้ ทางนี้ครับลูก อือฮะ เดินไป หนู say bye bye สิครับลูก say bye bye ก่อนดิ bye bye.